สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้นกล้าบ้าบอลวันนี้ก็จะมาคุยนะครับหลังเกมในศึกฟุตบอลคาราบาวคัพนะครับวันนี้ก็เป็นนัดที่สองในรอบรองชนะเลิศคู่ที่สองนะครับวันนี้เตะในคืนวันพุธเวลาตีสามลิเวอร์พูลก็มายันเสมอกับฟูแล่มได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับโดยได้ประตูจากลุยส์ ดิอาซในช่วงครึ่งเวลาแรกก่อนที่ครึ่งหลังจะมีเสียวท้ายเกมอิซาดิยอปมายิงได้นาทีที่เจ็ดสิบหกนะครับแต่สุดท้ายแล้วก็ยันอยู่แล้วก็เป็นฝ่ายที่เดินหน้ากลุยทางเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้เป็นทีมที่สองต่อจากเชลซีนะครับในส่วนรายละเอียดเกมวันนี้มีอะไรกันบ้างเรามาดูกันเลยสิบเอ็ดตัวจริงในวันนี้นะครับฝั่งฟูแล่มมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูแบนเลโน่หลังสี่คนมีอิซาดิยอปจับคู่โทซินอันดราบิโอโยแบ็กซ้ายแอนโทนีโรบินสันแบ็กขวาทิโมธีคาสตานกองกลางสามคนทอมแคนนี่จับคู่เจ้าปริญญากองตัวรุกอันเดรสเปเรล่าปีกซ้ายวิลเลียนปีกขวาบ๊อบบี้เดคาโดวารีสส่วนส่วนหน้าเป้าราอูคิมิเนสนะครับวันนี้ก็มีการเปลี่ยนทีมหนึ่งตำแหน่งเท่านั้นจากเกมนัดแรกที่เจอกันแล้วฟูแล่มเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับวันนี้เนี่ยก็ใส่กองกลางที่เป็นเชิงรุกมากขึ้นนะครับด้วยสกอร์ที่ตามหลังนั่นก็คือทอมแคนนี่โดยคนที่โดนถอดออกไปนะครับก็เป็นกองกลางเชิงรับอย่างแฮร์ริสันลีดนะครับโดยทางฝั่งลิเวอร์พูลนะครับก็มาในระบบ สี่ สาม สาม เช่นเดิมเลยผู้รักษาประตูคิวินเคเลเฮอร์กองหลังสี่คนเฟอร์กิลฟันไดจับคู่จาเรลคอนซ่าแบ็กซ้ายโจโกเมสแบ็กขวาคอนเนอร์แบรดลีย์กองกลางสามคนอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ไดอันกราเวนแบกฮาวิเอเลียตส่วนสามประสานเกมรุกลุยส์ดิอาร์โคดี้กักโบและดาวินนูนเยสนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยก็มีการเปลี่ยนสามตำแหน่งจากเกมนัดแรกที่เจอกันนะครับก็ใช้จาเรลคอนซ่านะครับเซนเตอร์เนี่ยแทนโกนาเต้ที่ได้พักไปในเกมวันนี้แล้วก็ในตำแหน่งข้างหน้านะครับก็จะมีดาวินแล้วก็กักโปที่ได้ออกสตาร์ตตัวจริงแล้วคนที่โดนถอดไปเนี่ยก็จะมีเดียโก้โชตากับทางเคอร์ติสโจนะครับที่ถือว่ามีอาการตึงจากสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเกมกับบอร์นมัธก็เลยได้พักไปเลยในเกมวันนี้นะครับเกมในช่วงครึ่งเวลาแรกนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นเกมที่สนุกสุดมันมากๆเลยนะครับฟูแล่มเนี่ยมาแลกกับลิเวอร์พูลตั้งแต่ต้นเกมเลยโดยตั้งแต่นาทีที่ห้าเนี่ยลิเวอร์พูลทักทายก่อนนะครับดาวินนุนเยสลากตัดในแล้วยิงเลโน่ก็เซฟจังหวะนี้เป็นเซฟแรกในเกมของเขาไปส่วนทางฝั่งฟูแล่มเนี่ยก็มีจังหวะจากคาสตานะครับได้เปิดเกือบเข้าก็เกเลเฮอร์ลูกนี้ก็ปัดเอาไว้ได้เช่นกันนะครับก็ไปกันคนละหนึ่งเซฟก่อนนะครับในหกนาทีแรกหลังนั้นเนี่ยฟูแล่มก็โอกาสมาค่อนข้างเยอะนะครับโดยมีนาทีที่เจ็ดเปล่าได้เตะมุมอีกนะครับปาลินญาเนี่ยถือว่าแปรออกไปดื้อๆเลยนะครับโกเมนเนี่ยถือว่าประกบพลาดแล้วในจังหวะนี้ก็พลาดโอกาสทองไปครั้งแรกของเกมวันนี้นะครับหลังนั้นเนี่ยก็จะมีนาทีที่เก้าอีกครั้งนะครับฟูแล่มโดยดาวินคราวนี้โดนตัดนะครับที่มากำลังทำเกมรุกอยู่ก็กลายเป็นว่าฟูแล่มสวนกลับโรบินสันได้เปิดนะครับเคเลเฮอร์ก็ถือว่าปัดไปอีกครั้งหนึ่งก็เรียกได้ว่ามีทั้งเปิดซ้ายเปิดขวาเลยนะครับฟูแล่มในช่วงสิบนาทีแรกของเกมแต่แล้วนะครับก็พอเป็นนาทีที่สิบเอ็ดเนี่ยเป็นลิเวอร์พูลนะครับที่ถือว่าทำเกมบุกตรงนี้แล้วขึ้นนำได้ก่อนนะครับเป็นจังหวะที่ควอนซ่าเนี่ยถือว่าวางทะแยงมานะครับแล้วเป็นหลุยส์ดิอาร์ที่ขึ้นโขกเนี่ยชนะคาสตาแล้วเก็บบอลได้นะครับดิอาร์ลากตัดเข้าในแล้วก็ยิงนะครับเป็นประตูขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วทำให้เกมลิเวอร์พูลเนี่ยคลายความกดดันไปได้เปราะหนึ่งแล้วก็กุมความได้เปรียบมากขึ้นกว่าอีกนะครับหลังที่สกอร์เนี่ยเกมแรก สองหนึ่ง บวกลูกนี้ก็เป็นสามประตูต่อหนึ่งไปนะครับสำหรับทั้งสองเกมซึ่งก็ต้องบอกว่าฟูแล่มเนี่ยพอ เกมโดนไปแล้วเนี่ยก็ดูจะช็อตสักพักใหญ่เลยนะครับกว่าจะเริ่มกลับคืนสู่เกมได้เนี่ยก็จะเป็นประมาณนาทีที่สามสิบเป็นต้นไปนะครับก็จะมีนาทีที่สามสิบนะครับยังเป็นลิเวอร์พูลที่ได้ลุ้นอย่างต่อเนื่องนะครับก็จะเป็นกักโปได้สวนกลับคราวนี้พาบอลออกซ้ายให้กับนีอาร์อีกครั้งหนึ่งคราวนี้ได้ยิงเลโน่เซฟไว้ได้เป็นเซฟที่สองในเกมนี้หลังนั้นเนี่ยก็อย่างที่บอกครับว่าฟูแล่มเริ่มมานะครับเป็นนาทีสามสิบเอ็ดคิมิเนสได้ยิงนะครับเคเลเฮอร์ได้เซฟที่สามในเกมวันนี้ไปแล้วก็จะมีอีกหนึ่งครั้งเป็นนาทีสามสิบสี่เป็นวิลเลียนนะครับยิงด้วยซ้ายนะครับลูกนี้แม้เป็นเท้าไม่ถนัดแต่บอลก็แรงน่าเสียดายที่ไปตรงตัวเคเลเฮอร์นะครับก็เซฟที่สี่ในเกมวันนี้ได้ไปก็ถือว่างานชุกทั้งสองทีมเลยนะครับผู้รักษาประตูเนี่ยถือว่าโอกาสเนี่ยค่อนข้างเปิดกว้างเลยในช่วงครึ่งเวลาแรกแต่จนจบเกมนะครับเอ้ยขออภัยนะครับเป็นจนจบครึ่งเวลาแรกนะครับก็ถือว่าเป็นฝั่งลิเวอร์พูลที่กุมความได้เปรียบอยู่นะครับก็เป็นฝ่ายที่ออกนำฟูแล่มไปก่อนที่สกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับฟูแล่มที่เปิดหน้าแรกเนี่ยก็ถือว่าโดนไปตามสูตรนะครับถ้าทำไม่ได้แบบนี้เจอเกมรุกแบบลิเวอร์พูลก็ออกมาตามครึ่งแรกที่เห็นนะครับเกมในช่วงครึ่งเวลาหลังนะครับทางฝั่งฟูแล่มลงมาแล้วก็เล่นแลกกับลิเวอร์พูลเหมือนการออกสตาร์ทช่วงครึ่งเวลาแรกมาเลยนะครับโดยเกมครึ่งหลังเนี่ยค่อนข้างที่จะเข้าทางลิเวอร์พูลมากกว่าเพราะว่าฟูแล่มเนี่ยก็ต้องบุกหนักมากกว่าครึ่งในในครึ่งเวลาแรกพอสมควรเลยนะครับด้วยสกอร์ที่ตามหลังแล้วเวลาลดน้อยถอยลงไปมากพอสมควรแล้วซึ่งก็ทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยมีโอกาสสวนแล้วได้ลุ้นจังๆเนี่ยประมาณสามครั้งนะครับโดยมีครั้งแรกนาทีห้าสิบสองดาวินจ่ายมาให้เอเดียตได้ยิงเลโน่ได้เซฟที่สามในเกมวันนี้ไปแล้วก็จะมีนาทีที่ห้าสิบเจ็ดคราวนี้เป็นดาวินได้ปั่นเองบ้างนะครับแต่เดโน่ก็ได้เซฟที่สี่ในเกมนี้แล้วก็อีกหนึ่งครั้งเป็นนาทีที่หกสิบสองดาวินถือว่าหมุน turn หนึ่งครั้งก่อนที่จะยิงแล้วก็บอลเนี่ยหลุดเสาไปนิดเดียวนะครับก็ถือว่าโอกาสเนี่ยมาหลายครั้งหลายคราเลยนะครับลิเวอร์พูลแต่ก็ฉีกหนีเป็นสองสกอร์ไม่ได้ส่วนทางฝั่งฟูแล่มเนี่ยเปิดครึ่งหลังมานะครับก็มีโอกาสที่น่ากลัวหนึ่งครั้งเป็นเคเลเฮอร์นะครับออกมาชกตัดบอลพลาดนะครับก็เป็นเปเรราจังหวะตัวนี้จังหวะนี้นะครับได้ยิงแล้วก็บอลไปชนเสาไปนะครับก็มีน้อยแต่ก็ค่อนข้างที่จะอันตรายพอสมควรนะครับก็ถือว่าเริ่มมีการแก้ตัวแก้เกมกันเนี่ยครั้งแรกเป็นนาทีที่หกสิบหกนะครับทั้งสองทีมเลยโดยฟูแล่มเนี่ยเปลี่ยนวิลสันลงมาแทนรีดนะครับส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยส่งโจนแล้วก็โจต้าลงมาแทนแม็กอลิสเตอร์แล้วก็ดาวินนะครับก็ต้องบอกว่าเกมของลิเวอร์พูลเนี่ยดูจะ drop ลงไปพอสมควรเลยนะครับหลังเปลี่ยนแม็กอลิสเตอร์ออกไปแล้วเอาโจนมาเล่นเป็นเบอร์หกการคุมเกมในแดนกลางเนี่ยดูจะทำได้ไม่ดีเลยนะครับสำหรับเคอร์ติสโจนในวันนี้กับตรงนี้นะครับก็ไม่ใช่ตำแหน่งธรรมชาติของเขาแล้วก็ แล้วก็สวนทางกับการที่ฟูแล่มเนี่ยเปลี่ยนวิลสันลงมาด้วยก็เลยวิลสันเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างมีบทบาทยกระดับเกมรุกฟูแล่มมาได้พอสมควรเลยซึ่งสุดท้ายนะครับทางฟูแล่มเนี่ยก็มาได้ประตูตีเสมอในนาทีที่เจ็ดสิบหกเป็นจากจากจังหวะที่วิลสันเนี่ยแหละครับเลี้ยงหลบแบดลี่มาได้นะครับก่อนที่จะได้เปิดแล้วก็เป็นอิซาดิยอฟนะครับที่เติมมาตรงนี้ได้ชาร์จนะครับก็เลยเป็นตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ทำให้ช่วงท้ายเกมลิเวอร์พูลเนี่ยค่อนข้างเสียวพอสมควรเลยนะครับว่าจะรอดหรือไม่รอดนะครับเพราะว่าถ้ายิงอีกลูกเดียวเนี่ยถึงยิงจุดโทษกันเลยนะครับด้วยสกอร์ที่จะเป็น สองหนึ่ง แล้วทุกอย่างกลับมาเท่ากัน ก็จังหวะที่เป็นไฮไลท์จากหลักเลยนะครับก็จะเป็นนาทีที่เจ็ดสิบเก้าวิลสันนะครับถือว่าได้ยิงตรงนี้แต่เคเลเฮอร์เนี่ยเป็นคนที่ปฏิเสธประตูไว้นะครับเป็น super save ของเขาในเกมวันนี้ก็เป็นการเซฟสำคัญครั้งที่ห้าในเกมด้วยนะครับหลังครึ่งแรกนะซัดไปสี่แล้วนะครับสำหรับเคเลเฮอร์ในการเซฟไปก็เลยรอดพ้นไปนะครับในตรงนี้ แล้วก็ถือว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็ลิเวอร์พูลแก้เกมนะครับอีกชุดหนึ่งโดยส่งโกนาเต้กับคลาร์กนะครับลงมาแทนกักโปกาเวนแบก ก็ถือว่าปรับเป็นหลังห้ารับเต็มสูบเต็มตัวเลยส่วนทางฝั่งฟูแล่มเนี่ยก็ซัดเต็มสูบเรื่องผู้เล่นเกมรุกเหมือนกันนะครับส่งเตเต้แฮร์ริสันรีดแล้วก็มูนิสลงมาแทนคาสตานแคนนี่แล้วก็เปเรรานะครับก็ปรับเป็น สี่ สี่ สอง ก็ถือว่าช่วงทดเจ็บเนี่ย ค่อนข้างที่จะบาดหวาดเสียวพอสมควรเลยนะครับสำหรับทางลิเวอร์พูลประมาณหกนาทีในเกมวันนี้แล้วก็ฟูแล่มเนี่ยมีโอกาสที่น่าสนใจอีกหนึ่งครั้งก็คือเจ้าปริญญาเนี่ยได้ยิงแต่ควานซ่าก็ถือว่าบล็อกสำคัญตรงนี้เอาไว้ได้นะครับแล้วก็เป็นว่าจนจบเกมสุดท้ายแล้วนะครับก็เป็นว่าลิเวอร์พูลยันอยู่ได้นะครับก็เลยจบที่สกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วก็เดินหน้าเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จนะครับสรุปถึงที่เห็นได้หลังจากจบเกมวันนี้นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะตุ้มๆต่อมๆหน่อยนะครับสำหรับแฟนลิเวอร์พูลแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็สามารถเข้ารอบแล้วก็ชิงกับเชลซีอีกครั้งหนึ่งในปีนี้นะครับก็สิ่งที่น่าสนใจวันนี้นะครับก็ประเด็นแรกก็จะบอกว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างไม่คมกันทั้งคู่เลยนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยมีดีตรงที่มาได้ช่วงต้นเกมไว้ได้นะครับเลยค่อนข้างที่จะสบายใจไปได้เปราะหนึ่งแต่โอกาสที่มีในช่วงเวลาที่เหลือนะครับก่อนหลังจากนั้นเนี่ยที่เป็นหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วก็ใช้โอกาสได้ค่อนข้างเปลืองนะครับจนได้เรื่องในช่วงท้ายเกมก็ตรงนี้เป็นบทเรียนที่ลิเวอร์พูลก็ถือว่าจะต้องนำไปปรับปรุงในเกมต่อๆไปนะครับเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยก็จะค่อนข้างเป็นงานหนักเลยในเกมที่จะต้องมาลุ้นกันเหนื่อยแบบนี้นะครับก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีเพราะว่าจะได้ save พลังงานด้วยถ้าเกมมันขาดไปแล้วนะครับก็จุดที่สองนะครับก็มาพูดถึงสิ่งที่ดีของลิเวอร์พูลกันบ้างนะครับวันนี้ผมมองว่าแม็คลิสเตอร์เนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญเลยนะครับในการคว้าชัยชนะเราทำให้เกมนิ่งมาตลอดประมาณหกสิบนาทีแต่แล้วคล็อปก็เลือกที่จะพักนะครับจากการที่เกมวันนี้ไม่มี วี เอ อาร์ แล้วเล่นกันค่อนข้างที่จะหนักนะครับก็เลยพอถอดตรงนี้ไปปุ๊บเนี่ยแล้วเอาเคอร์ติสโจนมายืนตรงเบอร์หกนะครับก็ต้องบอกว่าไม่ใช่ตำแหน่งธรรมชาติของเจ้าตัวนะครับเกมหลังจากนั้นเนี่ยก็คุมได้ไม่ค่อยอยู่แล้วก็ฟูลแลมเนี่ยเปลี่ยนวิลสันลงมาด้วยก็เลยเป็นการสวนทางกันไปก็ตรงเนี้ยเลยเกมปั่นป่วนในช่วงท้ายเกมเลยนะครับก็ถือว่ายังดีที่รอดตายมาได้ในวันนี้สำหรับลิเวอร์พูลนะครับเพราะฟูลแลมเนี่ยก็ไปเร่งในช่วงท้ายเกินไปก็ถือว่าโอเคนะครับวันนี้แม้ว่าจะเปลี่ยนตัวอะไรออกไปแล้วแต่ก็ยังเดินหน้าเข้าสู่รอบต่อไปได้ก็ต้องเป็นจุดที่ดีไปนะครับประเด็นตรงนี้ส่วนจุดที่สามนะครับก็ต้องบอกว่าควานซ่าก็เป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่สำคัญไม่แพ้กันในเกมวันนี้เนื่องจากจัดไปหนึ่งแอสซิสต์นะครับทำให้ เป็นประตูขึ้นนำให้กับทีมไปได้แล้วก็ต้องบอกว่าจังหวะนี้สวยงามมากๆเลยนะครับจ่ายทะแยงมานึกนี้นึกถึงอเล็กซานเดอร์อาร์โนเลยนะครับตอนมีเขาอยู่แล้ววางบอลลักษณะแบบนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นกองหลังที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับควอนซ่าไปนี้กับการขึ้นมาแล้วก็สามารถเป็นตัวสลับได้อย่างรวดเร็วนะครับโดยฉวยโอกาสในช่วงที่มาติฟเนี่ยเจ็บไปได้ก็ถือว่าเป็นกองหลังที่น่าสนใจมากๆอนาคตไกลเลยนะครับจับตาดูกันต่อไป แล้วก็ต้องบอกว่าสกัดสำคัญด้วยนะครับในช่วงท้ายเกมเนี่ยที่เล่าไปแล้วในนาทีที่ แปดสิบเก้า ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งตรงที่สำคัญมากๆของเกมในวันนี้เลยนะครับส่วนผู้เล่นในภาพรวมลิเวอร์พูลวันนี้นะครับเคเลเฮอร์ก็โอเคนะครับเซฟสำคัญใช้ได้เหมือนกันฟันไดตามมาตรฐานนะครับส่วนแบ็กซ้ายขวาซ้ายโกเมสก็โอเคนะครับดีวันดีคืนเหมือนเดิมส่วนทางขวาในแบดลี่มีพลาดหนึ่งครั้งเสียประตูก็มาจากเขานะครับแต่นอกจากจังหวะตรงนี้แล้วภาพรวมในเกมก็โอเคนะครับเล่นได้สู้ดีเป็นความเป็นดาวรุ่งนะครับตรงนี้ก็โอเคแต่น่าเสียดายไปพลาดตรงนี้ก็ดูจะโอเคพลาดไปก็พลาดนะครับแต่ก็ยังอยู่ในเกมได้ก็โอเคนะครับถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีของเจ้าตัวไปส่วนกองกลางนอกจากแม็กอลิสเตอร์กราเวนแบกคนนี้ก็ทรงๆนะครับไม่ได้เห็นบทบาทอะไรเขามากส่วนทางอีกคนนึงเอเลียตเนี่ยก็จะมีลูกขยันซะส่วนใหญ่นะครับแต่การทำเกมรุก จังหวะการจ่ายบอลของเขาก็น่าจะมีจังหวะได้เด็ดขาดอะไรดีกว่านี้นะครับวันนี้ก็เกมรุกเนี่ยทำได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับในมุมมองของผมส่วนในสามประสานเกมรุกลุยส์ ดิอาร์ถือว่าคมในช่วงต้นเกมนะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างหลายจังหวะในหลายๆครั้งแต่ก็ถือว่าโอเคนะครับมีสกอร์วันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีไปสำหรับเจ้าตัวแล้วก็อีกสองคนที่เหลือนะครับก็จะมีกักโปวันนี้ก็เล่นทางขวาไม่ใช่ฝั่งที่เขาถนัดนะครับแต่ก็เชื่อมเกมอะไรกับเพื่อนได้ดีนะครับครึ่งหลังโดนเปลี่ยนตัวออกไปก็น่าเสียดายที่ต่อเนื่องสถิติเป็นดาวลุ้นขั้วดาวซัลโวในรายการนี้ไม่ได้นะครับวันนี้ไม่มีสกอร์ก็ไม่เป็นไรส่วนทางฝั่งอีกหนึ่งคนดาวินนูนเยสนะครับโอกาสดูจะเยอะเหมือนเดิมเลยแล้วก็ทำไม่ได้นะครับก็ไม่แปลกใจอะไรเท่าไหร่แต่การเล่นหาพื้นที่เนี่ยดีแล้วก็เหมือนเดิมนะครับดาวินไม่มีสกอร์ก็ตามสภาพไปนะครับสำรองที่ลงมาก็โกนาเต้คลาร์ก ก็ลงมาช่วยได้ดีในช่วงท้ายตรงนี้โอเคนะครับผมค่อนข้างชอบส่วนโจนโจต้าที่ลงมาก่อนหน้านี้ก็โจต้าลงมาก็โอเคนะครับลงมาพลิกบอลอะไรวันนี้แต่ก็ไม่ใช่เกมที่โจต้าลงมาแล้วก็เสกได้นะครับก็เลยไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับเขาส่วนโจนลงมาก็ไม่ดีในวันนี้นะครับเพราะว่าลงมาเล่นเบอร์หกเราไม่ถนัดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับการพูดคุยหลังเกมของฝั่งลิเวอร์พูลส่วนฟูแล่มเนี่ยก็เสริมนิดหน่อยแล้วกันนะครับก็คือมีวิลสันนะครับที่ลงมาแล้วเนี่ยเกือบจะทำสถิติใส่ทีมเก่านะครับโดยลงมาแล้วก็เนี่ยเปิดมาหนึ่งครั้งก่อนที่จะยิงที่เราไปในจังหวะเกมนาทีเจ็ดสิบเก้านะครับแล้วเคเลเฮอร์ super save ไปก็เกือบสร้างเรื่องให้กับลิเวอร์พูลนะครับก็ ถือว่าตรงนี้เป็นจุดที่ยกระดับเกมได้ดีแต่แล้วแต่มันก็ไม่พอสำหรับทางฟูแล่มในวันนี้ไปนะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการพูดคุยหลังเกมในวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ฟังมาจนจบคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องต้นกล้าบ้าบอลในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่สวัสดีครับ